กลับเข้าสู่ Motoring onair นะคะในช่วงของ guru motoring นะคะในวันนี้วันครู
ครับ อ่า ก็ ระลึกถึงท่านนะครับก็ที่เป็นเราทุกวันนี้
กราบ มันก็ใช้วิธีการโทรหานะบางคนที่แบบสนิทสนิทกับคุณครูอาจจะเป็น
อืม ครับ
ครูในช่วงวัยเรียนวัยมัธยมวัยมหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ย
ทำเป็นเล่นนะคุณครูท่านจำเราได้นะ
จำได้นะเด็กเพียบเลยนะแต่ว่าจำได้
แล้วที่ชอบคิดว่าท่าน ใช่คืออาจจะจำชื่อได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ถ้าเห็นหน้ารู้นะฉันเคยสอน
ค่ะ ก็ถ้าคุณยิ่งเกเรเกเรมากๆเนี่ยครูก็จะจำได้แม่น
โอ้ไม่น่าจำผมไม่ค่อยได้
เป็นพิเศษเลยล่ะ
เออจำผมไม่ค่อยได้
อ๋อเหรอ อ่ะมา guru motoring คุณพาไปดีทรอยต์ยังไง
นะ ก็คือไม่ได้พาไปแต่ว่าเก็บบรรยากาศ
ค่ะ
ที่สำคัญสำคัญนะครับที่กำลังจัดอยู่ตอนนี้ครับสำหรับงาน
ค่ะ
Detroit Auto Show นะครับหรือจะเรียก
อืม
Motor Show ตามความคุ้นเคยก็ไม่ผิดนะครับแต่ว่าชื่ออย่างเป็นทางการเขาก็
ค่ะ
Detroit Auto Show นะครับจริงๆผมเคยไป
อื ม ค่ะ
เมื่อ 10 ปีที่แล้ว
นี่ไปสมัยแบบทำงานใหม่ๆวัยละอ่อนเลยใช่ไหม
ใหม่ๆละอ่อนเลยฮะนั่งเครื่องไปแล้วก็โอ้โหจัดช่วงนี้นะคุณ
เออ ค่ะ
หนาวเหน็บเข้าไส้เลยฮะ
อืม
เดินออกไปข้างนอกแล้วบางทีก็มีหิมะ
ปากสั่นอย่างนี้
พวกมันเหมือนฝนมากกว่าแบบเย็นๆน่ะ
ดิฉันเดาว่าเมื่อ10 ปีที่แล้วคุณแบบรู้สึกตื่นเต้นมากแบบว่าได้ไปแบบว่าดูโชว์อะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ใช่ใช่
คือเมื่อ10 ปีที่แล้วไงมันไม่เหมือนตอนนี้ที่แบบเฮ้ยไปแล้วเหรอ
จริง เออคือมันเท่มากคือถ้าจะไปสถานที่จัดเนี่ยโคโบฮอล
อ่าฮะ
โคโบฮอลคือจัดอู้ก็คิดดู10 ปีมาแล้วก็ยังจัดอยู่ที่โคโบฮอลเนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
มีรถราง
ค่ะ
โมโนเรลอ่ะ
ค่ะ
จากโรงแรม ใกล้ๆโรงแรมเนี่ยเข้าไปทะลุถึง
ในฮอลเลย
หนึ่งในฮอลเลย
โอ
นะครับแล้วฮ้อลก็ใหญ่โตเบ้อเร่อเบ้อร่า แต่ระหว่างทางคิดดูดิต้อนรับน้องใหม่ผมนั่งไว้ระหว่างทางรถไฟฟ้าเสีย
อืม ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ โอ
ประตู้เปิด
เลอค่า
อยู่ด้วย หนาว
หนาวอยู่นั่น
พวกกะเหรี่ยงสี่ห้าคนทำไมฉันต้องเจอขบวนนี้คือดีทรอยต์นี่จะว่าจริงเป็นเมืองสำคัญนะครับอุตสาหกรรมยานยนต์ของโลกไม่เชื่อได้ยังไงเพราะว่าประเทศไทยก็เคยบอกจะเป็น
ค่ะ
Detroit of Asia
อื
แต่ตอนนี้คำนี้เลิกไปแล้ว
ม
นะครับเพราะว่าหนึ่งคือดีทรอยต์มันค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
พอเจริญมาในยุคนึงเนี่ยแล้วมันก็จะเริ่มตกต่ำมันก็จะเริ่มตกต่ำเหมือนกับตอนที่อุตสาหกรรมยานยนต์สหรัฐอเมริกาเริ่มซึม
อืม อ๋อเหรอ อืมอืม ค่ะ ค่ะ
เมื่อช่วงหลายปีก่อนนะครับแต่ว่าเราเคยตั้งธงตั้งเป้าไว้ว่าเราเป็นประเทศผู้ผลิตรถยนต์
ค่ะ อืม
นะครับระดับสำคัญ
เอเชีย
ใหญ่สุดในเอเชียก็เนี่ยใช้คำว่าดีทรอยต์มาทุกคนเมื่อก่อนคิดถึงดีทรอยต์ไง
อื
นะครับอะไรก็ดีทรอยต์เพราะว่า
ม
สหรัฐอเมริกานี่คือถือเป็นประเทศแบบ
อืม
ต้นแบบนะครับในการผลิตแบบ
ค่ะ
mass production แล้วก็ทำตลาด
อืออือ
นะครับรถยนต์หลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อนะครับฉะนั้น Detroit Auto Show เนี่ยก็ถือเป็น1ใน 5 โชว์สำคัญของโลกนะครับผมเคยย้ำไปหลายที่แล้วนะครับคือทุกวันนี้มีโชว์ใหม่ๆมาเยอะแยะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าให้ 5 โชว์ที่เก่าๆเนี่ยต้นปีมีดีทรอยต์นะครับช่วงมีนาคมมี
อือฮึ ค่ะ
เจนีวา
เจนีวาอ่า
มอเตอร์โชว์นะครับถัดไปช่วงไตรมาส
ค่ะ
3 ก็จะมีแฟรงก์เฟิร์ตกับปารีสสลับกัน
อ่าฮะ
นะครับเป็น 4 แล้วนะครับแล้วก็ปิดท้ายปลายปีที่เอเชียก็คือโตเกียว
ค่ะ โตเกียว
มอเตอร์โชว์นะครับฉะนั้นเปิดหัวต้นปีครับสำหรับ Detroit Auto Show นะครับปีนี้นะครับจัดวันแรกเนี่ยรอบสื่อมวลชน
ดีทรอยต์
11 มกราคม
อืม
นะครับตอนผมไปคราวนั้นก็ไปรอบสื่อมวลชน
ค่ะ
เข้า 2 วันเลยถึงจะเดินครบนะครับ
โอ้แสดงว่าใหญ่มาก
แล้วก็ค่อยถัดมานะครับ
ค่ะ
จนรอบประชาชนทั่วไปเนี่ยเริ่มตั้งแต่ 16 มกราคมนะครับถึง 24 มกราคมนะครับ
ค่ะ
ที่อาคารเดิมก็คือ โคโบฮอลนะครับมีรูปปั้นของโมฮัมเหม็ดอาลีเป็นตะงานอยู่ในฮอลนะครับเป็นสัญลักษณ์นะครับคัดมาแต่รุ่นเด่นๆนะคุณผู้ชม
อ่าฮะ อืม ค่ะ
พามาดูแล้วมีความเกี่ยวเนื่องกับเมืองไทย นะครับมีความเกี่ยวเนื่องกับเมืองไทยพอสมควรนะครับรุ่นที่เอามานี่เป็นแบบเขาเรียกอะไร World Premiere Launch นะครับเปิดตัวครั้งแรกในโลกอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
นะครับโอเคก่อนหน้านั้นอาจจะมีภาพมาให้เห็นแล้วแต่รถคันจริงๆนะครับตัวเป็นๆ
อือฮึ
จอดในงานที่งานนี้นะครับเริ่มต้นนะครับที่ W นะครับ213นะครับนั่นคือ
ค่ะ
Mercedes-Benz E-Class จริงๆอาทิตย์ที่แล้วเรานำเสนอข่าวไปบ้างแล้วนะครับแต่ว่ารถคันจริงๆเนี่ย
อ่า ค่ะ
มันยังเป็นภาพแบบในสตูดิโออยู่ไงภาพแบบข่าวมาแต่คราวนี้
ค่ะ
ในงานนี้ทุกคนเห็นตัวจริงกันแล้วนะครับพร้อม teaser อะไรต่างๆออกมาด้วยสวยสดงดงามดีทีเดียวนะครับสำหรับ
ค่ะ
W213 E-Class ใหม่เนี่ย ยาวขึ้นนะครับยาวขึ้น
ค่ะ
ในมิติความยาวยาวขึ้นนะครับ แต่หน้าตาเนี่ยพอเห็นเต็มๆแล้วยังแบบ มันกลายเป็นว่าไม่หนีกับ C Class หรือ S Class เท่าไหร่ละ อย่าง C Class นี่ผมเคยเอาหน้ามาวาง
อืม
เอาด้านหน้ามาดูกันเต็มๆเนี่ยถ้า
ค่ะ
ไม่เปิดไฟ นี่นะ
ค่ะ
ไฟ LED นี่นะ
อือฮึ
ถ้าไม่รู้เลยฮะ
อืม
ถ้าเอารุ่นที่กระจังหน้าเหมือนกันนะฮะ ท้ายเนี่ยอาจจะพอเห็นความต่างแต่ด้านหน้านี่ถ้าเอารุ่นแบบ
ค่ะ
กระจังหน้าเหมือนกันเนี่ย แทบดูไม่รู้ครับคือต่อไปนี้เนี่ยภาษาการออกแบบของ Mercedes-Benz ในรถยนต์รุ่นหลักๆนะครับ CES สรุปคือเป็นแบบนี้หมดแหละ
อือฮึ
ต่างกันแค่ขนาด แล้วก็ เรื่องของระบบขับเคลื่อนแล้วก็ออปชั่น
ค่ะ
ทันสมัยที่ใส่เข้ามานะครับ บางคนก็บ่นว่า ขาดเอกลักษณ์ของ E-Class ไป E-Class เนี่ยต้องถือว่าเป็นรถยนต์รุ่นสำคัญที่สุดของ
อือฮึ Mercedes
Mercedes-Benz
ค่ะ
ขายดีที่สุดก็คือ E-Class
อ่าฮะ
นะครับทั้งทั่วโลกเลยนะเมืองไทยก็เหมือนกันนะครับ
อือฮึ
Ladies and gentlemen,
ดีที่สุดก็คือ E-Class
this is how
ค่ะ
เป็นรุ่น
superior intelligence
ถ้ารุ่น Mercedes-Benz
on the inside in a combination with a
ถือว่า สำคัญแล้วก็ถือว่าเป็นรุ่นที่สำคัญของโลกก็แหละฉะนั้น
brake,
ค่ะ
เวลา E-Class จะทำอะไรเนี่ยโอ้โหต้องติดตาม
breathtaking RPMs looks like Mercedes.
นะครับทั้งเรื่องเทคโนโลยีต่างๆซึ่งคันนี้ก็ใส่เทคโนโลยีใหม่ๆ
อือฮึ ค่ะ
มาเพียบเลยเขาบอกมีแบบ autopilot ด้วยนะ
อืม
เรื่องของไฟเรื่องของอะไรเข้ามานะครับ
ค่ะ
เกียร์นี่ครับบางรุ่นก็ใส่เป็นแบบ9จังหวะมาเลย
อ่าฮะ
นะครับเมืองไทยเนี่ยเดี๋ยวรอเจอครับ
ค่ะ
น่าจะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ
ค่ะ
ทาง Mercedes-Benz ประเทศไทยก็กำลังพยายามอย่างหนักที่จะเอารุ่น พวงมาลัยขวามาเปิดตัวให้ได้ในงานบางกอก International Motor Show ช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้
อืม
นะครับมีโอกาสได้เห็น สูงนะครับสำหรับ E-Class ใหม่ W213 แล้วก็ปลายปีนะครับ อย่างเร็ว ก็อาจจะได้เห็นรุ่นประกอบในประเทศ
อืม
นะครับสำหรับ E-Class ใหม่อีกหนึ่งรุ่นครับ
ค่ะ
ยังอยู่ที่ Mercedes-Benz นะครับแต่คราวนี้ก็มีความเปลี่ยนแปลง ที่น่าติดตามเช่นกันนะครับนั่นก็คือ SLK
อ่า
Sport Roadster รุ่นดังนะครับ
ค่ะ
ก็
1996, we launched the very first SLK.
แต่ว่า พอมาเป็นโฉม
It was the role model of the modern
ใหม่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
compact.
เขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
As a
อ่ะ
เป็น SLC
result, this handy two-seater has made friends
อื ม
นะครับจริงๆเขาประกาศมาตั้งแต่ปีที่
all over the world.
แล้วแล้วว่าจะ
Since product launch, we have sold
ค่ะ
เปลี่ยนชื่อ
over six short.
จาก SLK
เป็น
This car
เป็น
SLC
makes you want to get up early in the morning, get behind the steering wheel, and just keep driving all day.
SLC นะ ครับ ถ้า ความเข้าใจผมเองเนี่ย มันยังน่าจะอยู่ใน ข่ายของ Facelift อยู่
What if you want
ยังไม่ถึงกับเป็น
ค่ะ
Model Change นะครับยังเป็นรุ่น ปรับโฉมอยู่แต่มาอยู่ใน
ค่ะ
timing ที่เปลี่ยนชื่อ ซึ่ง Mercedes-Benz เนี่ย ยุคปี 2 ปีเนี่ยนะครับก็พยายาม เปลี่ยนชื่อในหลาย ๆ โมเดลเพื่อสร้าง ความเข้าใจที่ตรงกันนะครับอย่าง SL คือเราจะรู้จัก SL เป็น Sport Roadster ตัวใหญ่ถูกไหมฮะ ฉะนั้น Mercedes-Benz บอกว่าฉะนั้น พอให้มันเป็น SLC เนี่ยคนจะได้นึกภาพออกว่า เป็น Roadster ตัวที่เล็กลงมา เพราะรุ่นหลักที่เขาขายมี C E S ถูกไหมMercedes-Benz E-Class E-Class S-Class เนี่ยจากนี้คล้ายๆแนวทางของ SUV ที่ Mercedes-Benz ปรับชื่อนะครับ
ค่ะ
อย่าง M Class ไงคุณผู้ชม M Class ก็เปลี่ยนเป็น GLE
อืม
แต่คือเปลี่ยนชื่อปรับเปลี่ยนนิดหน่อยผมก็ถือว่าเป็น Facelift นะ เช่นเดียวกันครับกับ SLK เปลี่ยนชื่อเป็น SLC นะครับ ก็รุ่นเริ่มต้นครับ SLC 180 นะครับบ้านเราก็น่าจะเป็นรุ่นที่ทำตลาดก็น่าจะเป็น SLC 200 นะครับเครื่องยนต์เบนซิน4สูบความน่าสนใจหนึ่งของตัว
ค่ะ
AMG นะครับของตัว
ค่ะ
SLK 43 AMG เนี่ยก็น่าจะเปลี่ยนจากขุมพลังV8 มาเป็น V6 เทอร์โบคู่
อื
นะครับก็เป็นความเปลี่ยนแปลงเรื่องขุมพลังของ
ม
SLC นะครับถัดมาอีกหนึ่งรุ่นเมื่อสักครู่คลิป
ค่ะ อ่ะ
ที่เราโชว์
ออดี้
Audi A3
A3 e-tron ค่ะ
e-tron นะครับคุณผู้ชมเป็น Plug-in Hybrid ที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับมีเครื่องยนต์มอเตอร์ไฟฟ้าเหมือนกัน
ค่ะ อ่าฮะ
แต่ ตัวที่ให้ เห็นอยู่นี่ครับคันเหลืองๆนี่ครับ
This is the Audi h-tron Quattro concept.
เป็นการเปิดตัวครั้งแรกเลยนะ ครับกับรถ
The H is performance,
Fuel Cell นะครับ
it is about sportiness, and of course emotion.
คือรถ พลังงานไฮโดรเจนว่ากันง่าย
And the Audi h-tron Quattro is our
อืม
ๆที่ปี ก่อน
latest benchmark innovation
เราคุ้นเคยกันดีกับพวก Toyota Mirai นะครับ
in drivetrain technologies. The combined power of
ค่ะ
ที่เริ่มทำตลาด
the fuel cell and the battery
แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ทำตลาดนะคุณผู้ชมยังเป็นคอนเซปต์อยู่
is driving two
อ่า
electromotors,
แต่ Audi เริ่มชัดแล้วว่า
one at the front
ฉันก็มีเทคโนโลยีนี้
and one at the rear axle.
แหละ
And this
ค่ะ
นะครับสำหรับ
makes the car an electrified Quattro
รถยนต์แบบ FCV นะครับหรือ Fuel Cell นะครับรถ
with excellent driving dynamics.
พลังงานเชื้อเพลิง ซึ่งใช้ไฮโดรเจนเนี่ยเป็นพลังงานนะครับ
Das Showcar Audi h-tron Quattro
ค่ะ
คือรถแบบนี้ก็คือจริงๆ
Concept
เป็นรถไฟฟ้าคุณตุ่นยังไงสุดท้ายก็
kombiniert den Zweitaktantrieb
อ่าฮะ
เป็นมอเตอร์ไฟฟ้า
hocheffizienten
ในการขับเคลื่อนเพลานะ
อืม
Brennstoffzellen.
ครับลงสู่ล้ออยู่ดีแต่
In rund 4
ค่ะ
พลังงาน ที่ได้มา
Minuten lädt sich das Auto mit Wasserstoff volltank und fährt
นั้นคือได้มาจาก ไฮโดรเจน
อ่าฮะ
นะครับ ส่งเข้าไปแผง
damit bis zu 600
fuel cell หรือแผง
ค่ะ
Kilometer weit.
พลังงานเชื้อเพลิง ปฏิกิริยานี้ก็ทำให้ได้ไฟฟ้าออกมา
อืม
ไฟฟ้าก็ส่งไปเก็บแบตเตอรี่ ส่งไปมอเตอร์ไฟฟ้า
ค่ะ
แล้วไปปั่นล้อ
อ่าฮะ
นะครับ ก็ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวนะครับสำหรับเจ้า
ค่ะ
h-tron ผมพูดไปตั้งนานผม ไม่ได้พูดชื่อเลย
อ่า
ตัวนี้นะครับเป็นคอนเซปต์ที่ Audi เรียกว่า
ค่ะ
h-tron
เอชตอน
มี e-tron ไปแล้ว
อ่าใช่
e-tron นี่หมายถึง plug-in hybrid
ค่ะ
นะครับทีนี้ h-tron H นี่มาจากไหน
อืม
ไฮโดรเจน
ไฮโดรเจนอ่า
ง่ายๆชัดๆ h-tron เนี่ยนะครับมีมอเตอร์ 2 ตัวนะครับ
ค่ะ
วางอยู่ด้านหน้ากับวางด้านหลัง ตัววางด้านหน้าเนี่ย120 แรงม้า ตัววางด้านหลังเนี่ย188 แรงม้านะครับ อัตราเร่ง0ถึง100 Audi แจ้งคร่าวๆว่าต่ำกว่า 7 วินาทีนะครับ แล้วก็ การเติมไฮโดรเจน 1 ครั้งนะครับใช้เวลาประมาณ
ค่ะ
4 นาทีเนี่ย
อือฮึ
เติม 1 ครั้งเนี่ย h-tron คันนี้นะครับ
ค่ะ
แล่นได้ไกล ถึง 600 กิโลเมตร
อืม
ก็น่าสนใจนะครับคือ
ค่ะ
คาดการณ์กันว่าถ้าขึ้นสายการผลิตทำตลาดจริงนะครับ น่าจะเป็นชื่อ Q6
อือฮึ
Q6 Fuel Cell
ค่ะ
หรือว่า Q6 ไฮโดรเจนก็เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะชื่ออะไร
ค่ะ แต่ว่าก็ยังเป็นในอนาคตอยู่
ใช่
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้เร็วๆนี้ก็ค่อยๆพัฒนาไป
ค่ะ
เรื่อยๆนะครับ ก็มาดูกันว่าจะขึ้นสายการผลิตจริงเมื่อไหร่นะครับสำหรับเจ้า Audi h-tron นะครับพลังงานไฮโดรเจน ปิดท้ายครับ
ค่ะ
อันนี้มาให้ดูกันขำๆนะครับสำหรับ เชฟโรเลตครูซ
อ่า
คือบ้านเราเนี่ย
ก็มีเชฟโรเลตครูซ
นี่แต่ว่าบ้านเรานี่ผมเพิ่งขับล่าสุดเนี่ย
ค่ะ
เขายังเรียกว่าเป็น minor change อยู่
อ่าฮะอ่าฮะ
จริงๆบ้านเราเปิดตัวตั้งแต่ ไตรมาส 3 ปีที่แล้วอ่ะนะครับบ้านเราชื่อ Amazing New Cruze
ค่ะ
ก็เป็น Cruze ซีดาน ปรับโฉมเล็กน้อยนะครับ พูดถึงบ้านเรานะฮะพูดถึงบ้านเรานะฮะแล้วก็เหลือเครื่องยนต์
ค่ะ
1.8 บล็อกเดียวในการทำตลาดนะครับดีเซล 2 ลิตรถอดออกไปเบนซิน 1.6 ลิตรก็เลิกผลิตนะครับบ้านเราเนี่ยยังเป็นโฉม minor change อยู่แต่เมืองนอก นะครับอย่างสหรัฐอเมริกานี่
ค่ะ
เปิดโฉมแฮชแบ็กแล้วนะครับ
อ๋อ
<laughs> คือเป็น model change แล้ว
ค่ะ
ที่อเมริกาเป็น model change แล้วเปิดตัวซีดานไปแล้ว
ค่ะ
ในระยะเวลา ปีที่แล้ว
อืม
ไล่เลี่ยกับบ้านเราที่เรา minor change
ค่ะ
นะครับแล้วล่าสุดในงาน Detroit Auto Show เนี่ย เปิดแฮชแบ็กเพิ่มเข้ามาอีกรุ่นหนึ่ง
อ
นะครับ
ืม
เมืองไทยเนี่ย ก็มารอลุ้นครับว่าปลายปีนี้
ค่ะ
จะมีการ model change ของ Chevrolet Cruze ตามเมืองนอกหรือเปล่านะครับอเมริกาก็เปลี่ยนแล้วเมืองจีนก็เปลี่ยนแล้ว
ค่ะ
นะครับแต่หน้าตาของการทำตลาดใน2ภูมิภาคนี้หน้าตาก็ต่างกัน นะครับ ก็เอามาให้ดูขำๆนะครับเพราะว่ามันสวยด้วย
ค่ะ อืม
นะครับรูปดูดีๆจะเห็นว่า Cruze Hatchback นี่สวยมาก
อ่า
นะครับ
ก็คนไทยอาจจะชอบ
ก็เป็น ครับเป็นรุ่นเด่นๆ
ค่ะ
นะคุณผู้ชมที่เกี่ยวโยงกับบ้านเรา
ค่ะ
นะครับตามที่เวลาจะอำนวย
ก็ Detroit Motor Show
ครับ
นะคะก็นำมาฝากคุณผู้ชมกัน ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวค่ะ ช่วงหน้าเราจะกลับมานะคะ พร้อมกับการ test รถหรูคุณโก้อุตส่าห์พาไป test Ferrari ชนะแม่ เหมาะกับคุณเหลือเกิน อ่ะช่วงหน้าเจอกันค่ะ
แน่นอน